สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอน การเปิดมารยาทนะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีมารยาทนะครับ ให้มาที่ ตั้งค่านะ แล้วก็ไปที่ต่อสู้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดเดียวนะ จะเจอคำว่าโหมดมารยาทการล่าอัตโนมัตินะ ตรงนี้นะ กดไปที่ ใช้นี่คือการ ไม่แจมใครเลยนะ ก็คือ มันก็จะตีตัวที่ไม่มีคนที่ตีอยู่ ก็คือจะสมมุติว่ามันตีชนกันใช่ไหม สมมุติว่ามันตีชนกันครั้งแรก แล้วคนอื่นที่เขาตีก่อนอ่ะ เขาก็จะตีตัวเดิมซ้ำ ส่วนเราจะย้ายไปตีตัวอื่น ทีนี้ ยกเว้นปาร์ตี้ ก็คือเราจะแจม คนที่อยู่ในปาร์ตี้เท่านั้น ถ้าเกิดว่า มีปาร์ตี้อย่างเช่นปาร์ตี้2คนนั้นใช่ไหม ถ้าเขาตีด้วยกัน เขาก็จะตีตัวเดียวกัน แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาเปิด อันนี้ถ้าเขาเปิดใช้ เขาก็จะไม่ตีตัวเดียวกัน ซึ่งถ้าสมมุติว่าคนที่ เขาเรียกว่าไง ไม่ค่อย ของไม่ค่อยเยอะ เขาก็เปิดเว้นปาร์ตี้ก็ได้ ก็คืออยู่ในตี้เดียวกันใช่ไหม แล้วก็แจมมอนตัวเดียวกันช่วยกัน ต่อไป ยกเว้นปาร์ตี้และกิลด์ก็คือ คนในกิลด์จะตี้หรือไม่ตี้ก็แจมหมด เพราะฉะนั้นผม อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันเปิดมารยาทนะ จะยกเว้นปาร์ตี้ก็ได้ หรือจะไม่แจมใครเลยก็ได้นะ ส่วนบางคนที่ทำ quest รายวัน อาจจะแบบ เอ้ย แล้วผมต้องมาคอยสลับเพื่อแจม quest รายวันหรือเปล่า เนี่ย quest ม่วงต่างๆ quest รายวัน จริงๆ มันสามารถกดปุ่มนี้ได้ ลงมาด้านล่างอีกนิดนึง มันจะเขียนว่ายกเว้นจาก quest ให้กดเปิด ถ้าคุณเปิดอันนี้ ไม่ว่าคุณจะตี้หรือไม่ตี้ แต่ถ้าคุณมี quest ม่วง เนี่ย ถ้าคุณมี quest ม่วง ถ้ามี quest ม่วงขึ้นอยู่ มันจะแจมให้ทันที แจมให้โดยอัตโนมัติ เปิดไว้นะครับ อันนี้ จะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดปิดอันนี้นะ ก็คือเปิดใช้แล้วก็เปิดอันนี้ สองอย่างนะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีมารยาทนะครับ แนะนำนะ จะได้มีมารยาทกับเขาบ้างนะครับผม ขอบคุณครับ